รัตนโกสินทร์ตอนนี้วอร์มแล้วครับวิ่งวอร์มแล้ว
วอร์มแล้วครับตอนนี้วอร์มแล้ววอร์มเอาไขมันออกแล้วครับ
ครับผมเอาเอาเหงื่อเอาเหงื่อ
สักหนึ่งกิโล ครับผม
หลังจากวอร์มหลังรถแล้วครับเมื่อกี้มาคนละกลมครับ
รัตนโกสินทร์นี่รู้สึกจะวอร์มนานไปหน่อยฮะเอาสัก สามสิบชั่วโมงก็แล้วกัน
แต่น้องแต่น้องก็จะฉุยไปไหน สองคู่หูไปไหนเนี่ย
ไปนั่งไง
ออกพิเศษ
นั่งโค้งอยู่
นั่งโกงอยู่ยังไม่มา
ข้างหลังรถ
เดี๋ยวเลย
ตอนนี้นครสวรรค์ก็ได้เตะลูก
รอเป็นอย่างดีครับอยู่ห้อง วี ไอ พี
ลูกเตะฟรีฮะเตะฟรี
ผ่านกำแพงสองคนนครสวรรค์เตรียมตัวเปิด
ฟรีคิก เตะไม่คิดตังค์ เปิดมาโอ้โหเปิดโอ้
โอ้ ย เกือบเข้าแล้วครับเชียงใหม่ครับเชียงใหม่ลุ้นต่อเชียงใหม่วิ่งไป
เกือบเข้าฮะเกือบก่อนเมื่อกี้
แซงมาแล้วเชียงใหม่ตีหัวซ้ายหัวซ้ายจี้หางขวาเบอร์ห้ากระดุมบอลมาเบอร์ห้า
ไปยังไง เบอร์ห้าเบอร์ห้าจี้ไป ติดเบอร์สิบเอ็ด ครับ
มาแล้วครับบอลมาแล้วจังหวะนี้
เตะไม่คิดตังค์
เออนครสวรรค์นครสวรรค์ส่งบอลมาต่อให้เบอร์เก้าเบอร์สิบหกเบอร์สิบหกไปจังหวะนี้วิ่งมาวิ่งมา
ไม่รับไม่รับหน้าด้วยไม่รับหน้าด้วยครับวิ่งมาคนเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวแล้วครับหลุดเดียวไม่รับหน้าโอ้โหกองหลังของเขานั่นเองหลุดเดียวไง
วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาหัวซ้าย ออก กองหลังเขาไม่ใช่กองหน้าเขา
เออ ก็อ่ะก็ก็บอกว่ากองหลังเขาไง
กองหลังเขาไม่ใช่กองหน้าเรา
ก็ไม่